วัยรุ่นได้รวมตัวมั่วสุมเสพน้ำกระท่อม ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งที่คุมเข้มในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบค่ะ วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เกิดไหวตัวทันและก็หลบหนีไปค่ะ เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มกราคม ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีวัยรุ่นจำนวนมากขับรถจักรยานยนต์และรถยนต์เข้าไปที่บริเวณพื้นที่ป่ารกร้างด้านหลังโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยวิรุณราชในหมู่ที่ หก ตำบลท่าไม้ แล้วมีการรวมตัวมั่วสุมกับพกพาอาวุธ โดยเกรงว่าอาจจะมีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นร่วมด้วย ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์รับแจ้งเหตุจึงได้รีบประสานสายตรวจให้เข้าตรวจสอบก่อน พร้อมกับแจ้งตำรวจชุดสืบสวน สภ.กระทุ่มแบนและพนักงานสอบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยเมื่อไปถึงก็พบเพียงเสื้อและกางเกงผู้ชายที่ถูกถอดกองทิ้งไว้หลายชุด อีกทั้งยังพบอาวุธมีดหลายเล่มวางอยู่ที่พื้นดิน และรถจักรยานยนต์อีก หก คัน นอกจากนี้ยังมีน้ำกระท่อมบรรจุในขวดพลาสติกขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งขวด กับผงสีส้มที่ถูกป่นละเอียด มีลักษณะคล้ายยาบ้าตกอยู่ที่พื้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งทางนี้ก็คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นน่าจะพากันวิ่งแตกกระเจิงหลบหนีเข้าไปในป่าคนละทิศคนละทาง หลังจากที่เห็นรถเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ จึงทำให้ไม่ทันได้สวมใส่เสื้อผ้า รวมถึงทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ในที่เกิดเหตุด้วย โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำของกลางที่รวบรวมไว้ไปตรวจสอบ แล้วจะได้เรียกบุคคลตามหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ รวมถึงผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์ทั้ง หก คันมาสอบปากคำ เพื่อจะได้ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวมั่วสุมเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายภายใต้มาตรการเข้มข้นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ